ฮะช่องมุนอุ้ยปุ้ยแบบใดเนาะผมก็ยังบ่ผ่าน บ่ผ่านแบบใดก็ยังเห็นตัวเอสอยู่ เจ้าเฮ็ดจักช่องเดี๋ยวนี้ข้อยก็ยังเห็นนั่นข้อยไปยามใดก็ยังเห็นแต่ช่องเดียวนี่ อือ <laughs> ข้อยยังบ่ทันผ่านอยู่ <laughs> ผ่านอยู่ช่องนี้ช่องเดียวนะอือฮึ โอ๊ยลืมเฮ็ดไฮไลต์คาแต่คุยลืมเฮ็ดไฮไลต์พี่น้องเอ้ย ลืมเฮ็ดไฮไลต์ <laughs> ร้องไห้ <laughs> เฮ็ดตุ๊กตาร้องไห้มาปานลูซี่แต่กี้พู้นเนาะ อันชวนลูซี่ <laughs> โอ้ยบ่รู้แล้วเว้ยเนาะ <laughs> ข้อยเห็นไปยามใดตั้งแต่ไปช่องยาใจยาใจช่องมุนอุ้ยปุ้ยอย่าว่าช่องใด แล้วบ่รู้นำ <laughs> ข้อยชวนลูซี่มาเที่ยวเมืองไทยอยู่นี่เลาคนประเทศนอกเลาคนประเทศอั่นอังกฤษ ข้อยชวนเลามาเที่ยวเมืองไทยอยู่นี่ บอกให้ลูซี่มาอั่นอั่น To come Thailand อยู่นี่ <laughs> นึกว่ารู้ <laughs> บ่รู้แหล้วเว้ยเนาะ อันข้อยไปอันนั้นยามข้อยไปเบิ่งไลฟ์เจ้าอั่น ข้อยเห็นตั้งแต่อั่นต้นไม้กับอั่น กระถางลางเที่ยข้อยบ่เห็นฮอดเจ้าเว้า ข้อยก็เทิงเปิดไว้เทิงแล่นเข้าแล่นออกอยู่ข้อยเฮ็ดเวียก นี่ก็สิแล่นเข้าไปอั่น ล้างถ้วยล้างจานให้เขาอีกแล้ว นึกว่ารู้ <laughs> บ่รู้ดอก ของข้อยอั่นจั่งข้อยเฮ็ดสามช่องของข้อยมีอั่นช่องนี้อั่น อ่านชื่อเต็มเต็มข้อยก็ Duangduean Phromsamut น่ะ อีกช่องหนึ่งจั่งค่อยดวงเดือนสี่สิบเก้าอีกช่องหนึ่งก็ป้าดวงสองอัน ช่องสองช่องสามก็ไปเฮ็ดเรียวนำมื้อนี้ยังบ่ทันขึ้นเรียวจักเที่ยอยู่นี่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นเรียวจักเที่ยอยู่นี่ เรียวก็บ่ทันได้ไปขึ้นอยู่ เจ้าได้เฮ็ดเรียวนำเขาบ่ เขาว่าเฮ็ดเรียวอั่น อันนั้นมันได้ลองไปเฮ็ดนำเขาเจ้า แต่ก็มีคนไปอั่นโยนดาวให้ดอกอยู่เรียวก็ได้พี่น้องก็ไปโยนดาวให้อยู่ดอก ข้อยก็ได้แหน่แล้วล่ะ ได้ ได้จักเหรียญแล้วเนาะตอนนี้ อยู่ทางพู้นล่ะทางเรียวพู้นล่ะ เขาเอิ้นเป็นดาวข้อยบ่ทันได้เข้าใจดีปานใดดอกทางเรียวก็ได้ข้อยก็เฮ็ดไปซั้นล่ะ ข้อยยังบ่ทันได้อั่นส่องสอดปอดปานใดดอก <laughs> ยังบ่ทันผ่านคือกันติโอ๊ย ข้อยนึกว่าเจ้าอั่นนั่น มีตั้งแต่ช่องยาใจ YouTube นี่ติซั้นดอก ก็มีสองช่องติข้อยก็ไปแต่ช่องนั้นแหล้ว ข้อยบ่รู้จักช่องมุนอุ้ยปุ้ยเจ้า <laughs> บ่รู้จักไว้ช่องมุนอุ้ยปุ้ยเจ้า <laughs> ช่องหมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> โอ้ นี่ติช่องหมุนอุ้ยปุ้ยเจ้า โอ้ เอ้า บ่แม่นข้อยเคยไปอยู่บ่ อั่น มีรูปแมวนี่แหม ข้อยบ่รู้จักว่าเป็นช่องเจ้าเนาะ โอ๊ย มีรูปแมวข้อยเคยไปอยู่คันว่าจั่งซั้น ข้อยเคยไปเบิ่งแมวอยู่ อั่น รูป อั่น อันนี้ ข้อยเคยไปอยู่นี่รูปนี่ นี่นี่ข้อยเห็นอยู่นี่ ข้อยเคยไปอยู่ มันข้อยสิเฮ็ดอันนี้ให้ ข้อยเห็นรูปอยู่ อันนี้นี่ข้อยเห็นรูปอยู่ รูปแมว อัน อัน อันเนี่ย บ่เห็นติ ข้อยเห็นอยู่รูปแมว อั่น เป็นรูปแดงแดงจั่งซี้ข้อยเห็นอยู่ แต่ข้อยบ่รู้ว่าเป็นช่องเจ้า ข้อยเห็นมันขึ้นมาหน้าจอข้อยดู๋อยู่ อันที่ว่า อั่น อั่น หมุนนี่ล่ะ หมุนอุ้ยปุ้ยนี่ล่ะ YouTube นี่ล่ะ ที่มีรูปแมวนี่ข้อยยังว่าแมวเป็นตารักอยู่ นี่ล่ะ รูปนี่ล่ะ เดี๋ยวข้อยสิเอาช่องนี้ไปเบิ่งให้ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ไปเติมเน็ต <laughs> ตอนนี้ไปยืมเงินเขาเติมเน็ตเขาบ่ทันเอามาให้ <laughs> ช่องนี้บ่ทันได้ขึ้นจักเที่ย อั่น ผมกดตลอด โอ้ ติ โอ้ ซะพอล่ะแหม อันนี้เดี๋ยวข้อย อั่น ไปเติมเน็ตก่อนข้อยสิไปเบิ่งหมุนอุ้ยปุ้ยเจ้า หมุน หมุน หมุนอุ้ยปุ้ยติแม่นบ่หมุนเนาะ มุด มุด <laughs> อ่านภาษาไทยก็สิบ่แตก <laughs>